ท่าปักธงครับผมนี่แจกฟรีๆมีลุ้นยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่ของแท้ของแท้ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับผมนะในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกรหัสปักธงนะครับฟรีๆนะครับผมย้ำว่าแจกฟรีๆนะครับมีสิทธิ์ลุ้นยกเซิร์ฟนะครับลุ้นได้ทุกคนนะครับจะได้รับคนเดียวเท่านั้นนะครับก็คือคลิปนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผู้ติดตามพี่ถึง 300,000 sub เรียบร้อยนะครับพี่ก็จะมาตอบแทนน้องๆนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นผู้สนับสนุน support พี่มาตลอด ตั้งแต่0 sub เลยนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาตอบแทนด้วยการแจกรหัส นะครับ Free Fire รหัสท่าปักธงนั่นเองนะครับพี่จะแจกทุกๆแสน sub เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งในส่วน 400,000 sub ต่อไปนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คือจะมาแจกรหัสท่าปักธงนะครับฟรีๆเลยนะครับย้ำว่าฟรีๆเลยก็มีลุ้นทุกคนมีลุ้นยกเซิร์ฟนะครับมีลุ้นยกเซิร์ฟเลยนะครับได้1คนเท่านั้นเดี๋ยวพี่จะลงกติกาไว้คลิปนี้เลยนะครับฟังให้ดีๆดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับใครที่อยากรู้กติกาการรับนะครับการรับ รหัสท่าปักธงฟรีๆนั่นเองนะครับใครที่ดูไม่จบก็คือจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับว่ามีอะไรเด็ดๆมากันบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนร้านค้าตรงนี้เลยนะครับลด 70% นะครับโอ้โหอย่างสุดนะครับนี่นะครับเป็น Happy May Day นั่นเองนะครับเฮยกร้านนั่นเองกดเข้าไปดูกันดีกว่านะครับก็จะเป็นในส่วนท่าทางลด 70% นะครับโอ้โหดูดิใครที่ยังไม่มีท่าทางไหนบ้างนะครับมาซื้อจับจองกันได้เลยเพราะว่าพี่มีทุกท่าทางแล้วนะครับโอ้ ดูดิพี่มีหมดเลยอ่ะดูดิ นะครับใครยังไม่มีท่าไหนเนี่ยก็มารีบมาซื้อกันเลยนะครับอย่างเช่นท่า CR7 เนี่ยนะครับโอ้โหท่าเด็ดท่าดังเลยนะครับก็มารีบจับจองกันแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นตู้ Diamond Royale ใหม่นะครับนี่เป็นชุดผู้หญิงเลยนะครับกดเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยนะครับก็จะมีในส่วนผึ่งจิตตันแล้วก็มีชุดตัวนี้ที่มาใหม่เนาะ แพ็กสวิงไรเดอร์นั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีผึ่งชิตตันใส่ผึ่งชิตตันด้วยส่วนชุดอื่นพี่ก็มีหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่จะจัดให้ดูเลยละกันนะครับเพื่อการเสียเวลาเนาะไป ปึ๊บโอ้โหไปต่อครับผม ตั๋วพี่เยอะครับผมไป ปึ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยไม่ออกว่ะเฮ้ยเหลือ14ใบเฮ้ย เวอร์ ไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่เอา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  จะไม่ออกไม่ได้มันไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย และ2ใบ เฮ้ย โอ้โหเกลือจัดจัด อะไรครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรก็เป็นชุดนี้เลยนะครับที่เข้ามาใหม่ใครอยากได้เนี่ยก็มาสุ่มกันดูนะครับผมสำหรับตู้สุ่ม Diamond Royale ใหม่นั่นเองนะครับเรามาสุ่มกันดูเนาะโอเคทีนี้ในส่วนกิจกรรมของฟรีก็คือจะเริ่มแข่งขันวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมในส่วนการแข่งขัน Free Fire นะครับ World Series นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับก็คือพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบ Play In นั่นเองนะครับเป็นทีม AAA นั่นเองนะครับแข่งขันในเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมก็อย่าลืมมาเชียร์กันด้วยนะครับในส่วนรอบ Play In นะครับวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็นะครับผมในส่วนการเก็บโทเค็นก็มีให้เก็บทุกวันเลยรีบมาเก็บกันด้วยนะครับในเล่นในโหมด 4-4 นั่นเองนะครับ4ตาได้รับ8โทเค็นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเก็บโทเค็นเนาะแล้วก็กิจกรรมอื่นไม่น่าจะมีอะไรแล้วในส่วนของฟรีพี่ก็อธิบายไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนวันที่31นะครับก็รอรับท่าทางฟรีๆได้เลยนะครับในส่วนท่าทางชูถ้วยนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่29นั่นเองนะครับล็อกอินรับกระเป๋าแล้วก็สัญลักษณ์ชิ้นส่วนแอนดูล่าง2นั่นเองรอกันได้เลยนะครับในส่วนตัวละครรับในวันที่31นะครับผม31พฤษภาคมเวลาตี 4เป็นต้นไปนั่นเองแต่ว่าคนดูต้องครบนะครับคนดูต้องครบ 300,000 คนถึงจะมีสิทธิ์เลือกได้ทั้งหมดของรางวัลนี้เลยนะครับโอเคเนาะก็ไม่ขออธิบายมากแล้วก็ในส่วนกิจกรรมนะครับ Free Fire World Series เนี่ยอย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยนะมีเช็คอินทุกวันเลยนะเพื่อจะลุ้นรับ airboard นั่นเองนะครับโอเคไม่ได้นะครับน่าจะได้พรุ่งนี้แหละนะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็คือต้องรอนะครับปลดล็อกในส่วน แอนดูร่าง2นั่นเองถ้าปลดล็อกแล้วก็สามารถแลกได้นั่นเองใช้ ชุดนี้ชุดผู้หญิงเนี่ยน่าจะใช้100ต้นๆมั้ง100โทเค็นต้นๆมั้งตอนนี้ได้ 78% แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้มาทายผลเนี่ยรีบเลยในส่วนทายผลPick and Win นั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะก็พี่อธิบายไปหมดแล้วนะครับก็กดย้อนไปดูในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ คลิปล่าสุดที่พี่ลงไปในช่องนะครับก็คือนะครับผมเป็นคลิปที่สอนรับลูกซองทองหรือลูกซองโกลนั่นเองที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็อย่าลืมไปเข้ากันด้วยนะครับและที่สำคัญพี่ลืมบอกนะครับพี่ลืมบอกเลยนะครับน้องๆถามมาหลายคนมาดูกันนะครับในส่วนนี้เลยนะครับก็คือ Free Fire นะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดนะแต่ว่าภายในวันนี้แน่นอนนะครับอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้นะครับอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้นะครับก็คือเขาบอกระบุวันที่แล้วนะเห็นไหมวันที่27เดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับอาจจะเป็นตอนเย็นตอนค่ำนะครับก็เข้ามาดูบ่อยๆนั่นเองนะครับใครที่ผ่านเนี่ยก็จะเด้งโค้ดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหม นะครับตรงนี้เลยตรงดำๆตรงเมาส์พี่เนี่ยเห็นไหมนี่แหละนะครับโค้ดถ้าใครเด้งขึ้นมาเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับนะครับคอมเมนต์บอกพี่ด้วยเผื่อพี่จะขอยืมนะครับผมโค้ดมาเข้าทดสอบทดลองเดี๋ยวพี่มีค่าขนมให้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะสำหรับท่าปักธงฟรีๆจะรับยังไงนั่นเองนะครับเรามาดูกติกาการรับกันดีกว่าว่าจะรับยังไงนะครับเรามาดูในส่วนข้อแรกนะครับข้อ1นะครับเราเข้าไปในนะครับ YouTube พิมพ์คำว่า brees Channel ตามนี้เลยตามรูปนี้เลยนะครับก็จะเห็นช่องพี่อยู่นะครับเป็นรูปโลโก้ตรงนี้เลยนะครับรูปตัวหนังสือสีแดงๆตรงนี้เลยนะครับใครยังไม่กดติดตามกดไปเลยครับผมกดติดตามเสร็จ นะครับขั้นตอนที่ 2 กดติดตามนะครับผมขั้นตอนแรกค้นหาช่อง BreeS Channel นะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือกดติดตามช่อง BreeS Channel นั่นเองขั้นตอนที่ 3 ครับผมให้กดที่รูปกระดิ่งนะครับแล้วกดแจ้งเตือนไปทั้งหมดตามรูปนี้เลยนะครับขั้นตอนที่3นะครับผมกดเป็นทั้งหมดเลยขั้นตอนที่ 4 เข้าไปที่คลิปนี้แหละนะครับคลิปนี้ที่น้องๆดูอยู่เนี่ยนะครับกดเข้าไปข้างล่างนะครับผมก็จะมีคอมเมนต์อยู่ให้เราคอมเมนต์คำว่า UID ใส่ UID เราไปขั้นที่ 2 ก็คือ Facebook เรา Facebook จริงเลยนะครับหรือว่าใครใส่ลิงก์ Facebook ก็ได้นะครับตามที่สะดวกเลยข้อที่ 3 เหตุผลที่เราอยากได้ท่าปักธงคืออะไรครับผมแล้วก็อันที่ 4 ก็คืออย่าลืมใส่แฮชแท็ก brees Channel ตามรูปนี้เลยนะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องด้วยนะครับ1คอมเมนต์ต่อ 1 คนเท่านั้นไม่ต้องไปพิมพ์เยอะนะครับผมไม่ต้องไปพิมพ์หลายคอมเมนต์เพราะว่าระบบสุ่มจะสุ่มไม่ซ้ำนั่นเองนะครับน้องๆมาเม้นมา100คอมเมนต์ก็จะเลือกอันเดียวเท่านั้นนะครับต่อ1คนนะครับไม่ต้องไปเม้นซ้ำนะครับเม้นอันเดียวพอนั่นเองนะครับอยู่ที่ดวงน้องๆนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้เลยสำหรับกติกาการรับท่าปักธงฟรีๆมีลุ้นยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนท่าปักธงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนี่นะครับผมของแท้แน่นอนพี่มีนะครับผมนี่เป็นไง นี่ของแท้นะครับผมนี่เป็นไง ของแท้นะจ๊ะนี่เป็นไงแจกฟรีๆครับผมนี่เป็นไง ท่าปักธงครับผมนี่แจกฟรีๆมีลุ้นยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่ของแท้ของแท้ เป็นไงนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะครับนี่เป็นเซิร์ฟเวียดนามเลยนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าปักธงนั่นเองใครที่อยากได้กติกาพี่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับฟังช้าๆแล้วก็ทำไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าพี่จะยังไงอะ สัก 2-3 วันอ่ะพี่ถึงประกาศผลนะครับให้คนแบบว่าให้คอมเมนต์ให้เต็มที่เลยนะครับให้ครบทุกคนนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมพิเศษนะครับอยู่ตรงชุมชนนะครับ YouTube เลยพี่มีแจกบัตรกันนะล่าสุดพี่แจกไป10 รางวัลนะครับ ใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์ช่วยกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะตั้งโพสต์ไว้นะครับผมนะก็ไปติดตามกันนะครับใครที่อยู่ในช่องพี่ตลอดเนี่ยจะรู้เลยว่าได้จริงแน่นอน 100% นั่นเองโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิป น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับน่าจะเป็นคลิปของฟรีของอะไรอัปเดตกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพี่มาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้เลยก็ผ่านมาประมาณโอ้โหน่าจะ 8-9 เดือนแล้วนะครับก็ 300,000 ซับไปที่เรียบร้อยก็ขอบคุณอีกทีนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับคำว่าสวัสดีครับ